สวัสดีจ้า วันนี้พามาชมสวนนานแล้วไม่ได้อัดคลิปวิดีโอชมสวนจักทีเนาะ พอดีฝนตก ต้นไม้ต้นผักอะสดชื่นเลย อันนี้เป็นบอนจืดจ้ะ อันนี้เป็นต้นมะละกอ อย่างงามเลย มีต้นสโหน งอกต้นใหญ่ใหญ่พี่น้อง อันนี้เดี๋ยววันนี้จะเก็บดอกสโหน เก็บดอกสโหนไปลวกจิ้มกินกับน้ำพริกเนาะ บางคนเขาก็เอาไปทอดใส่ไข่นะจ๊ะ ยอดมัน แบบนี้ พอดีให้น้องมาตัดหญ้าให้ หญ้ารกมากเลยจ้ะ นี่เล้าไก่ของลุงมน อันนี้ก็เป็นต้นละกอต้นนึงที่รอด ปีที่แล้วนี่ปลูกต้นละกอแล้ว ไม่งอกเลยจ้ะ แต่ว่าไม่รู้มันจะเป็นหน่วยหรือเปล่านะ เพราะว่ามันเป็นดอก แบบเนี้ย น้ำกะ เริ่มมีแต่ว่ายังไม่เต็มบ่อเท่าไหร่ เดี๋ยวไปเก็บผักสโหนกันจ้ะ พอดีเอาดินมาถมทางเขา แล้วที่นี่น่าจะมีเมล็ดมันเนี่ยแหละ มาปนมากระดิน ก็เลยงอกเป็นต้นสโหนใหญ่ๆ อย่างงามเลยจ้ะ เดี๋ยวมาเก็บต้นสโหนดอกสโหนไปกินกัน กินกับน้ำพริกอร่อย น้ำพริกปลาฉลาด น้ำพริกปลาทู อันนี้เก็บไว้ได้บางส่วนละ อย่างงามเลยจ้า ก็ขอจบการถ่ายคลิปไปเพียงเท่านี้นะจ้า พบเจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า